มาดูคปท.ครับ
ครับ
คปท.ยังคงเกาะติด
อ่าสะพานชมัยมรุเชษฐ์เช่นกัน
เรื่องทักษิณนะฮะ
ฮะ
ทักษิณจะไปเชียงใหม่ คปท.จะไปยื่นอุทธรณ์การพักโทษทักษิณครับ โดยพิชิตชัยมงคลบุคคลที่ปรากฏอยู่ในภาพที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะน้องตั้มแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นะครับได้กล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกเตรียมเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษที่จังหวัดเชียงใหม่ พิชิตชัยมงคลบอกการเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งอาจจะขัดกับที่คณะกรรมการพักโทษออกมาระบุว่านายทักษิณป่วยจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นี่มันสะท้อนให้เห็นว่านายทักษิณใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป โดยต้องดูว่ากรมคุมประพฤติจะพิจารณาอย่างไรหลังจากนี้เนื่องจากมีผลคาบเกี่ยวทางการเมืองเพราะมองว่าการเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไหว้บรรพบุรุษเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลก็ลงพื้นที่เพื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองในการเลือกตั้งท้องถิ่นจึงขอตั้งข้อสังเกตว่าการที่นายทักษิณเดินทางในครั้งนี้ก็เพื่อกระชับอำนาจของมวลชนคนเสื้อแดงเพราะมวลชนมีการออกมาขานรับว่าจะออกมาต้อนรับนายทักษิณเป็นอย่างดีกรมคุมประพฤติต้องควบคุมเรื่องนี้ให้ดี เมื่อถามถึงการลงพื้นที่ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ไปจ๊ะเอ๋กันพอดีที่เชียงใหม่ พิชิตชัยมงคลมองว่าเป็นการใช้อำนาจรัฐเพราะนายทักษิณเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยตั้งใจลงไปเพื่อหวังผลทางการเมืองหรือไม่ทำให้มองว่าการพักโทษของนายทักษิณเป็นการพักโทษเพื่อออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งนี้ทางคปท.กำลังพิจารณายื่นอุทธรณ์การพักโทษไปยังคณะกรรมการพักโทษโดยขอดูก่อนว่าการที่นายทักษิณเดินทางไปในวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้จะมีลักษณะอย่างไรหากการเดินทางเป็นไปตามปกติโดยไม่มีผู้อนุบาลถือว่าการพักโทษครั้งนี้มีปัญหาแน่นอนคปท.จะรวบรวมหลักฐานต่อไปและยืนยันว่าจะยังคงมีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มคปท.นั้นยังคงปักหลักอยู่ที่เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์เนื่องจากมีการขออนุญาตไว้ถึงวันที่สองพฤษภาคมนี้แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องปั่นไฟถังลิตรปริมาณ หนึ่งพัน ลิตรจำนวน ห้า ถังมีการตั้งโรงครัวเคลื่อนที่โดยกองทัพธรรมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ครับ